บานี้ พอแต่จูมลุงแล้วเสินฟังกันแสวาสารทุศาสตร์ปายุกเดืองคาถาทอต่อยอย มือนี้พวกหมู่คอยสิเทศเดืองท่านสมัยให้ถึกใจของโยมครัวสุคนฟังทอน เป็นคำก่อนสดับเดืองคติธรรมอันล้ำค่าพระอาจารย์มหาพิมพาประพันธ์ก่อนแต่งแต้ม ประสงค์พร้อมตอมพระธรรม มอบให้คอยเป็นผู้มาตอบย้ำหับหน้าที่แสดงเสริมจับประเดิมสาธกยกนิทานตามเดือง เอ่ยสำเนียงสะดองให้ใครตำลาเปิดผ่าน ในหัวข้อนิทานผ่านขึ้นสินประกาศแจ้งแสดงเรื่องเอี่ยมวิไล มวนบ่มวนก็ขอให้ถือว่าเรื่องธรรมดาเทศรักษาวรรณกรรมเรื่องนิทานเอาไว้ บ่ถึกใจอภัยถอนบ่เป็นตาอ่อนซ้อนอภัยเลยไว้ก่อนแนวคอยเทศบ่ได้ฟ้อน มันสิโกบอนจังใด นั่งจับไม่บ่ได้ฟ้อนปากกะว่าไปตามแผนไล่ย่อแขนย่อมือกะว่าพ่อนอเจ้า มีอย่างดีเฮียมสิมาเผยว่า จับสำเนาไปตามส่วนมวนบ่มวนนั่นก็บอกบ่ได้ละเสินท่านอ่านวิจารณ์ ผู้ที่ฟังลือทานให้คิดว่าแสนสนุกจังสิบันเท่าถูกมวนกะใจหายง่วง ดวงมนุษย์ของเจ้าสิบางเบาบ่เอาอัง ขึ้นชื่อว่าการฟังไผกะหูอยู่แล้วนั้นเห็นแจ้งสู่ประการ โอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยสิให้เทศถึกใจ โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยสิให้ถึกใจหมูทุกท่านก็เป็นเรื่องเดือวิสัย เพราะพระไทยคนเฮานั้นตั้งกันพันห้อยผู้ลังค น ผู้ลังคนมักองค์เสียงน้อยน้อยบางคนเสียเสียงใหญ่หลางคนมักผู้เทศไว้ บางคนมักผู้เทศซาดีตนข้ามผู้ไว้อัน แล้วมือนี้ขันเทศคอยว่าสันกับผัดว่าแพงเสียง จากสิแพงไปตายอย่างเทศบ่ดังจ้าแจ้งขันเทศแห้งพัดสั่งซ้ำว่าลำคาญหูสีแตกแยกไปใส่กระถือกแต่มัดไม่ออกข้ายุ่มเดือยอยู่บ่เศร้า คันเทศไว้จังสีกับผัดว่าจักสีดวนไปตายยัง เทศสาลายยุ่มกะสังว่านายทำน้องเยินโอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยอดจะฟังต่อเว้ยว่า อยากมีข้อจักลอยหนึ่งจังสิได้ตัวเถิง แบ่งให้ข้อละเรื่องเสียงเว้าสิมวนหู ฝากกับท่านผู้หูขอให้อ่านต้องคิดหน้าหน้าจิตคนเฮาก็มักกันบอกคงที โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยสิให้เทศถึกใจของคนฟังอยู่ในหน้าจอนี้ก็เต็มที่แต่จีอวยใครแต่มากันกวยอันไว้ซาให้แลนเอานั่นละนาสาธา ยุ นอ